ทุกคนก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีลูกคนที่สองข่าวลือกันว่าอะไรน้ำยา
เออ
นุ้ยอ่ะแนะนำหน่อยว่าพี่กัปตันต้องทำยังไงบ้าง
อ๋อ
เดี๋ยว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 
ไม่ได้ไอ้นุ้ยก่อนที่เขาจะแต่งงานมีครอบครัวแบบนี้เขาเคยเกือบแต่งงานกับผู้หญิงอีกคนในวงการของเราครับขอต้อนรับอดีตว่าที่เมียสาวสวยคนนี้คือ
เมีย ซอกแซกยกบ้าน
สนับสนุนโดย
ให้คุณเผยผิวสวยสุดเลอค่า Promise
โคเรคิง Diamond X Series กระทะรุ่นใหม่ล่าสุดจากโคเรคิง
เฮ้ย
โอ๊ย อย่านะคะ
จะหนีฉันไปไหนไม่ได้หรอก
อย่านะคะ
วันนี้ ฉันจะยัดเยียดความเป็นสามีให้เธอ
อย่าค่ะถอนยังไงคะถอนยังไงคะ
มาแกฉันไม่ยอมแกหรอก แกถอดไป เก็บดีกว่า
คัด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 ครับคัดครับ
ทำไมอะคะ
อะไรครับพี่
มันไปใส่ดังนั้นได้ยังไงล่ะครับมันมันต้องถอดอย่างนี้ครับ
อ๋อ อ๋อถึงเวลาเข้าได้เข้าเข็มนี่ต้องต้องถอด
ต้องต้องต้องถอดออกไม่ใช่ไปใส่เข้าโอ้โหคัดคัด้
โอ
ผู้กำกับ
คัดเลย
ตายแล้ว
ค่ะ
คัด
หนูว่าเสื้อผ้าของหนูมันไม่เหมาะกับการถอดเลยอะค่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูขอที่ถอดง่ายๆเลยได้ไหมคะ
นางเอกเขาต้องระวังตัวสิไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
เออ
อ๋อเหรอโอ
ถูกแล้ว
้เอาวันนี้นะคะ
อ้าวครับผม
รายการของเราต้องขอต้อนรับนะคะผู้กำกับมือทองค่ะพี่กัปตันค่ะ
มา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการซอกแซกยกบ้านนี่บ่ายโมงครึ่งวันอาทิตย์แบบนี้นะครับเจอกับเราสองคนนีโน่กับนุ้ยนะครับและแขกรับเชิญที่เราจะมาซอกแซกกับเขาทุกเรื่องครับผม
ซอกแซกยกบ้านอ่ะ ค่ะ ใช่แล้วทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะ
อ่าฮะ และแน่นอนนะครับสำหรับท่านผู้ชมแฟนๆรายการอย่าลืมติดตามเพจของเราด้วย
อือฮึ ค่ะ
วันนี้เราก็จะมีคำถามตอนท้ายตอบมาแล้วก็ลุ้นรับของรางวัลกลับติดไม้ติดมือไป
ไม่ได้เจอพี่กัปตันน่าจะปีหนึ่งเนาะนุ้ยเล่นเป็นภรรยา
ปีไหม อืม
อื ม
ดีใจมาก
อืมคิดถึงคิดถึง
ถามเขาหรือยังว่าเขาดีใจเหมือนนุ้ยดีใจหรือเปล่า
ผมดีใจเจอเจอนุ้ยเพราะว่า พอไม่เจอนุ้ยแล้วเหงา
อ๋อ
ครับ แม่ลูก
น้องดินอายุเท่าไหร่ละ
สามขวบครับสามขวบกว่า
อืม
น้องดินเริ่มโตแล้ว
ค่ะ
ครับ
ทุกคนก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีลูกคนที่สองจะมีหรือไม่มีเพราะมีข่าวลือกันว่าอะไรน้ำยา
เออ
น้ำยาไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยชอบไงชอบน้ำเงี้ยว
ไม่ขาด
แน่
นุ้ยอ่ะในฐานะที่นุ้ยมีลูกคนที่สองแล้ว
อ่าฮะ
แนะนำหน่อยว่าพี่กัปตันต้องทำยังไงบ้าง
อ๋อ
เดี๋ยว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 
ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ ไอ้นุ้ย
เดี๋ยว
นี่แก
ถูกเนี่ยเนี่ย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้นะ
ดูดิเออทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นุ้ย
หนูถึงบอกไงว่าอย่างนี้แหละนี่คือขั้นตอนนี่คือขั้นตอนพี่
มันเป็นนางงามนะไม่ได้ไม่ได้
นี่แหละหนูเลยมีลูกสองคน
นี่ไง
แต่คนนี้นี่เขาไม่เคยด่างพร้อยเรื่องว่าเป็นสามีแห่งชาติเลยนะ
ไม่ถึงขนาดนั้นพี่นุ้ย
คนเนี้ยจริงๆ
จริง
ก็ทำให้ดีที่สุดครับทำตามหน้าที่แล้วก็ทำด้วยความรัก
อืม
เป็นสายเปย์เป็นสายเปย์
ไม่ถึงกับเปย์พี่โน่แต่ว่า
ไม่เปย์อะไรเงินทุกบาททุกสตางค์ให้เมียเก็บหมด
ก็ถูกครับ
เฮ้ย
จริงป่ะ
จริง
เฮ้ย พี่
ตัดปัญหาเลยคือให้เขาเห็นเลยรายรับเท่าไหร่
อุ้ย
เข้าเข้าง่ายเนี่ยแต่เราออกเนี่ยยากมากเลย
ไม่อยากจะพูดต่อวันคนอย่างกัปตัน
ใช่
ภูธเนศหงมานพ
อ่า
ครับ
ได้เงินติดตัววันละเท่าไหร่
อาทิตย์หนึ่งดีกว่า
อ่ะ
อาทิตย์หนึ่งขอขอเบิกครั้งครั้งละพัน
ทำไมแปดอาทิตย์แล้วอ่ะ เฮ้ย
จริงๆนุ้ยแล้วพี่ไปกองแล้วแล้วทุกวันนี้
กินข้าวกองนะจะใช้อะไรใช่ไหม
ตอนตอนนี้กำกับครับตอนนี้กำกับกำกับละครอยู่คือหนึ่งรถตู้มารับมาส่ง
อ่า
สองคือกับข้าวกองสามมื้อเรียบร้อย
เราก็กินหมดไม่ต้องใช้ตังค์นะ
อยู่กองใช้ใช้อะไร
ไม่ได้อยากมีอะไรที่อยากได้เองเหรอคะแล้วถ้าอยากแบบสมมติแบบสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองที่เขาจะแบบโอ้โหรออย่างเงี้ย
อันนี้คือเป็นเอกที่เราที่ที่กดตึ๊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 ดแล้ววันนึง้กล่องพัสดุแล้วก็มาส่งที่บ้านเต็มเลยแต่พอเราเราจะขอก็เอ๊ะพี่อยากได้หมวกสักใบหนึ่งอ่ะ
โอ เวลา อ่าเราไปขอไงวิธีขอ
อืมอืม นี่คือล่าสุดที่อยากได้หมวก
ต้องอ้อนไหมต้องอ้อนไหมต้องอ้อนไหม
ประมาณใบละ ใบละเจ็ดร้อยกว่าบาท
อ่าต้องอ้อนไหมต้องอ้อนไหม
ก็บอกเอ๊ะพี่พี่อยากได้หมวกพี่ไม่ได้ซื้อของนานแล้วบอก
อืม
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 ซื้อทำไมพี่ทันเต็มบ้านอยู่เลยมันใช้หมดเลยเออ ผมก็เลยใส่หมวกซ้ำๆอยู่ใบสองใบนั่นแหละ
โอ้
คือเมื่อก่อนผมเป็นคนใช้เงินเก่งมากพี่โดเราเราเราไม่ค่อยมีระเบียบวินัยทางการเงินครับ
อืม
อ่าฮะ
อือฮึ
เราก็เลยให้เขาเนี่ยเป็นคนดูแลเรื่องการเงินเลยแล้วมันมันมันสบายใจมาก
แต่ว่ารองเท้าลูกเสื้อลูกของเล่นลูก
อะไรก็ตามที่เป็นของลูกเนี่ยเต็มที่ ไม่มี limit
ที่คนเขาบอกว่าเป็นสามีแห่งชาติเนี่ยนะจริงเท็จไม่รู้
ทำไมอ่ะ
แต่มีคนยืนยันคนหนึ่งแหละเขาเป็นสามีแห่งชาติตัวจริง
หรอ
อ่ะไปชมครับ
ฮะ
สวัสดีค่ะ เอค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ
ชื่ออะไรคะ
ดินค่ะ
พี่กัปตันน่ะเขาเป็นคนสะอาดมากๆนะคะ อย่างหน้าที่ของความเป็นพ่อบ้านเนี่ยในช่วงก่อนที่เรายังไม่มีแม่บ้านนะพี่กัปตันก็จะเป็นคนล้างจาน <laughs> ล้างจานทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเป๊ะมาก บางทีเขากลับมาแบบทำงานดึกกลับมาเขาก็ยังก็ยังแบบมานั่งล้างจานให้เราอะไรเงี้ยค่ะสำหรับคะแนนของความเป็นพ่อนะคะ ถ้าเต็มสิบอะเอกว่าเอกให้พี่ตันแบบยี่สิบเลยเอกรู้ว่าพี่ตันเขาเป็นคนที่ทำงานหนักมากนะคะ
โอ้ โห
แล้วก็เอกรู้สึกว่าเขาเสียสละแบบชีวิตส่วนตัวของของเขาในวันที่เขาไม่ได้ทำงานทั้งหมดคือเขาก็ให้ให้กับลูกอย่างเต็มที่จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
น้องดินครับป๊าป๊ากับหม่าม้าใครใจดีกว่ากันเอ่ย
ทุกคน
โอ้
อยู่เป็น
ชอบเล่นอะไรกับคุณพ่อครับ
ชอบเล่นรถ
อืม
ชอบเล่นรถรถอะไรครับ
รถรถทุกอย่าง
พี่กัปตันเขาเป็นคน support เอกทุกอย่างเนี่ยค่ะอย่างเรื่องความรู้สึกความมั่นใจของเรารวมถึงเรื่องครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ support ให้เอกรู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่เอกดีใจมากที่สุดเลยคือพี่ตันบอกเอกว่าเอกไม่ต้องทำงานก็ได้นะแต่ขอให้เอกอยู่บ้านเลี้ยงลูกเลยค่ะมันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตน้องแล้วเพราะว่าได้ใช้เวลากับลูกเต็มที่สำหรับคนที่เป็นภรรยาเอกรู้สึกว่า เขาคงไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าสิ่งที่พี่ตันทำอยู่วันนี้ทั้งหมดอะค่ะเราไม่ต้องกลัวรู้สึกว่าชีวิตเราแบบเราจะไปต่อได้อะค่ะคือให้ทั้งความมั่นใจให้ความเชื่อใจอย่างเงี้ยค่ะเอกก็ขอบคุณพี่ตันที่ ที่เลือกน้องเป็นเป็นแม่ของลูกพี่ค่ะน้องก็รู้สึกว่า
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องเอกอย่าร้อง
น้องก็อยากทำให้ดีที่สุดเนาะฝากดูแลน้องกับลูกไปเรื่อยๆด้วยนะคะ
เสียงเครือเลย
โอ้ขอบคุณ
โอ้โห
โอ้ยน่าปลื้มใจนี่คือความปลื้มไงสิ่งที่
ครับ
ใช
ดีสิ่งที่ทำมาบางทีมันหายเหนื่อยไหมเนี่ย
่
หายเหนื่อยครับ
ซอกแซกยกบ้านของเราเนี่ยนะคะอยากจะรู้อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ผ่านตัวเองเป็นผู้กำกับก็มีคนเมาส์มาบอกว่าไม่อยากรับบทพ่อหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับจริงๆแล้วคือเรารู้สึกว่าเราเป็นนักแสดงตั้งแต่เด็กๆแล้วเมื่อวันหนึ่งมันถึงเวลามันก็มันก็ไปตามบทบาทไปตามไปตามอายุแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าการเป็นผู้กำกับเนี่ยมันมันเป็นเรื่องของโอกาสแล้วก็จังหวะมากกว่าครับที่ผู้ใหญ่เขาให้โอกาสได้เราลองทำเบื้องหลังในงานอีกแบบหนึ่งแล้วมันมันก็มันก็เลยทำมาอย่างต่อเนื่องก็ทำมาเป็นเรื่องที่สาม
ค่ะ อืม อืม หรือว่าที่พี่อ่ะไปเป็นผู้กำกับอ่ะเป็นพ่อไม่ได้อ่ะเพราะว่าหน้าพี่อ่ะ
หน้าเด็ก
เด็ก
โอ้ยขอบคุณครับ
เรื่องจริง
อันนี้นะครับอยากจะฝากผู้จัดทุกท่านเลยนะครับกล้องไหนครับเนี่ย ผมนะครับกัปตันภูธเนศนะครับฝากผู้จัดทุกท่านเลยนะครับคือหน้าตาผมเนี่ยก็ยังพอจะเล่นเป็นพระเอกได้นะครับผมไม่ได้กำกับเป็นอย่างเดียวนะครับผมยังเล่นละครได้นะครับจ้างได้ครับ
นี่นะคะคุณผู้จัดทั้งหลาย เราเดินไปคุยกันอีกที่หนึ่งดีกว่าค่ะ
ใช่เพราะว่ามันมีเรื่องที่ผมอยากจะคุยมากๆเพราะว่าเคยมีใครเคยรู้บ้างว่า
ค่ะ ว่า
กัปตันนะเคยเกือบแต่งงานมาก่อนแต่งงานกับเอกอีก
เฮ้ย
ไปคุยข้างล่างไป
แฟนเก่าเขามาเหรอ
ขอต้อนรับอดีตว่าที่เมียเชิญครับสาวสวยคนนี้คือ
เมีย ซอกแซกยกบ้าน ซอกแซกยกบ้าน
สนับสนุนโดยคอลลาเคนโกพลัส ซี เค เอ เอ็ม พี เอ็ม ขนมซูเฟล่แพนเค้กต้นตำรับแท้จากฮ่องกง
ก่อนที่จะแต่งงานกับเอกอ่าเคยเกือบแต่งงานมาแล้ว
เออ
จริงหรือเปล่า
คนนั้น คนนั้นคือใครจริงเหรอ
จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ คือเอกมาก่อนแค่เดือนเดียวนะ
คือเอกอะมาก่อนแค่เดือนเดียวนะ
เฮ้ย
ถ้าเอกมาหลังเนี่ยผมว่าแต่งไปแล้ว
ฮะ
แต่งไปแล้ว
อยาก
ใคร
แต่เอกมา
รู้ใช่ไหม
อ่ะ
ก่อนเขาเดือนเดียว
ขอต้อนรับอดีตว่าที่เมีย
เมีย คุณกัปตัน
ของคุณกัปตันเชิญครับสาวสวยคนนี้คือ พามพามพามน้องหนูเล็กภัทรวดีหรือหนูเล็กกากา
ไปไหนอะ
สวัสดีทุกคน
ไม่ใช่
เอ๊ะเหล่านี้
มานี่เลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มานั่ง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 
พี่หนูเล็กทำไมอะทำไมพี่หนูเล็กถึงร้อย
ดูสิ
มาแตะตัวหนูนะคะหนูเคยเกือบเป็นเมียของพระเอกคนนี้มาแล้วนะคะ
แม่
บอกเลยว่าเอกมาแค่เดือนเดียวหนูมาหลังเอกเดือนเดียวอ่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วอยู่ไปอยู่มาเอ้าได้เอกเฉยเลยอ่ะ
เออ
คือกัปตันเนี่ยเขามีเขาเรียกว่าวิทยาฐานะในการ
วิทยา โอ้ใช้คำนั้นเลยเหรอ
เออเขาเขาเลือกถูกแล้วล่ะ
เออด่าหนูตรงๆก็ได้ค่ะ
เออ อ๋อเหรอคะไม่หรอกแหละแม
ไม่แต่แต่แสดงว่าพี่หนูเล็กอยู่ตลอดความรักของเขาเลยใช่ปะ
่
ก็คือหนูเข้ามาหลังเขาเดือนเดียวแล้วก็เห็นทุกอย่าง
เดือนเดียว เห็นทุกอย่างเลยเหรอ
เห็นทุกอย่าง
เพราะว่าเล่นเล่นซิทคอมด้วยกัน
ตายแล้ว
ใช่
ใช่ครับ
เล่นบ้านนี้มีรัก
อืม
อยู่ด้วยกันมากี่ปีนะคะ
หนูอยู่กับเขามาห้าปีค่ะ
โอ
ห้า
ใช่แต่แต่พี่
้
ปี
ตันอยู่ก่อนหน้านี้อีกนะคะ
อยู่ก่อนครับ
อ่า
เป็นสิบปีเนาะ
แต่ว่าแต่ว่านับจากวันนั้นเนี่ยถึงวันนี้ก็รู้จักกันมาเป็นสิบปีแล้วนะ
ใช่
นาน
ใช่
เพราะว่าถ้าเล่นอยู่กันห้าปีก็จะแบบ
มันมันเหมือนมันเป็นเป็น
พี่น้องแล้วเนาะ
สนิทใช่ค่ะ
ครอบครัวใช่ครับ
ใช่ไหม
สนิท
แล้วแล้วหนูเล็กระแคะระคายไหมตอนตอน
อะไรเงี้ย
ที่เขาเริ่มจีบเอก
กับเอกอะ
โอ้เวลาก็คุยกันในฉากเหมือนตาเขาแปลก
อ่ะ
เนี่ย
ทีนี้รู้ใช่นะทีนี้รู้ใช่นะทีแรกอะนึกว่าจะพาไปสูดอากาศข้างนอกไปนั่งเล่นกันที่คลับเฮาส์
เออ เสียดายเวลาไม่พอนะคะแต่ว่าที่คลับเฮาส์ของบ้านภูริปุรีขอยัดพัฒนาการเนี่ยนะคะคลับเฮาส์ของเขาเนี่ยที่นี่แฝงตัวอยู่หลังสวนที่ทอดตัวยาวขนานไปกับสระน้ำค่ะและอาคารของคลับเฮาส์เนี่ยเรียกได้ว่าสะดุดตาด้วย
เสียดายไม่พอ
pattern ของชุดทรงแท่งกระบอกจะแกว่งไกวเมื่อโดนลมและจะช่วยพรางสายตาสำหรับผู้ใช้งานภายในด้วยนะคะทั้งหมดนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากผิวสัมผัสของผ้าไหมที่พริ้วไหวค่ะ วันนี้ซอกแซกยกบ้านของเรานะคะเรียกได้ว่าเรามีคำถามมาถามเลยดีกว่า
มันเป็นเรื่องราวของใครอันนี้ของทีมพ่อบ้านนะถ้าคิดว่าเป็นของตัวเองก็ชูขึ้นมาอันนี้
ครับ
ค่ะ
เป็นของทีมแม่บ้าน
ๆอ่า
อ่านะ
บ้านเราจะมีทั้งทีมพ่อบ้านและแม่บ้าน
ร้านนี้ ชูได้เลย
พ่อบ้านด้วย
คำถามที่หนึ่งหน้าที่ถูบ้านซักผ้าล้างจานคุณคิดว่าเป็นหน้าที่ของใคร
ก็ต้องพ่อบ้านนะคะ เพราะว่า
ทำไม
เพราะว่าแม่บ้านเนี่ยบางทีก็เลี้ยงลูกก็เหนื่อยพ่อบ้านก็ต้องซักผ้ากวาดบ้านทำทุกอย่างที่แทนแทนแทนเมีย
อ่ะ แม่บ้าน
ครับ
ใช่
แล้วของ
ทำไมพี่ไม่ตอบอ่ะ
ทำไมไม่ตอบ
ถ้าถ้าเอาเอาในจินตนาการนะครับ
เพราะถ้าเอาไม่ใช่เอาจินตนาการคุณจะเป็นแม่บ้าน
จินตนาการเป็นแบบนี้ครับ
ครับ
อ่า
ฮะเรื่อง
แต่เรื่องจริง
แต่เรื่องจริงเมื่อกี้เพิ่งพูดอยู่
จริงเป็นแบบนี้
สีภรรยาก็เพิ่งพูดอยู่เออว่าทำทำได้ทุกอย่าง
ไม่แต่ว่า พี่กัปตัน
เพราะว่าเพราะว่าเรา
ออกไปทำงานข้างนอกด้วยนะ
เรารู้สึกว่าเขาเขาเขาเลี้ยงลูกแล้วเขาเขาเขาเหนื่อยเราก็นอกบ้านก็คือหน้าที่นอกบ้านในบ้านมันก็มันก็เป็นในบ้านมันต้องแยกกัน
ทำเป็นตกนี่ทำเป็นตกใจทำเป็นตกใจตัวเองก็ใช้ผัวใช้ยก
นั่งล้างจานเป็นจริง เออ
มาถึงคำถามข้อที่สองอันนี้ตั้งแต่พร้อม
ยกพร้อมกันยกพร้อมกัน
อ่าโอเค
กันแล้วนะ หน้าที่รดน้ำต้นไม้เปลี่ยนหลอดไฟและทำอาหารคุณคิดว่า ควรเป็นหน้าที่ของใคร
ยกพร้อมกัน
ก็น่าจะใช่เหมือนเดิม
อันนี้แน่นอน
พ่อบ้านชัวร์
พ่อบ้านครับรดน้ำต้นไม้คือภรรยาอยากได้ต้นไม้เยอะๆ
อืม
แต่ภรรยาอยากได้ไงแต่ไม่ลดเราก็ต้องลด เป็นหลอดไฟจะให้ภรรยาปีนบันไดไม่ได้เดี๋ยวตกลงมาบาดเจ็บเราก็ต้องปีน
อ่ะเปลี่ยนหลอดไฟอะเข้าใจแต่ทำอาหารน่ะ
โอเค แต่ทำอาหารในเอกเอกทำทำทำบ้างทำบ้างครับ
อ่า บ้านพี่หนูเล็กอะ
บ้านหนูเนี่ยหนูทำไม่เป็นเลยทำให้สามีทำให้คนในบ้านไม่เป็นเลยแต่ถ้าหากว่าทำให้ลูกอ่ะหนูทำได้
อ่าอ่า โดยทั่วๆไปอ่ะรดน้ำไอ้พวกเปลี่ยนหลอดไฟเรื่องเทคนิคต่างๆที่ต้องเกี่ยวกับไฟฟ้าเกี่ยวอะไรในบ้านส่วนใหญ่เป็นเรื่องพ่อบ้านทำอยู่แล้ว
พ่อบ้าน
ใช่ค่ะ
ข้อต่อไป คิดคุณคิดว่าเป็นหน้าที่ของใคร ที่ จะต้องชวนเปลี่ยนเตียงให้เป็นสนามรัก ซอกแซกยกบ้าน ซอกแซกยกบ้าน
สนับสนุนโดย
ให้คุณเผยผิวสวยสุดเลอค่า Promise
ข้อต่อไป คิดคุณคิดว่าเป็นหน้าที่ของใคร ที่ จะต้องชวนเปลี่ยนเตียงให้เป็นสนามรัก
คือพูดง่ายๆสะกิดอ่ะใครเป็นคน
ก็ต้องพ่อบ้านอ่ะ
มาให้พ่อบ้านสะกิดเราไม่สะกิด
ใช่ต้องต้องสะกิดถ้าหากว่าอยู่ๆเราสะกิดมันมันเสียศักดิ์ศรีมากเลย
อือหือ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนจะอยู่ๆให้หนูสะกิดไม่เอาไม่สะกิด
จริง
แล้วเวลาเขาสะกิดทำไง
ฮะ
เวลาเขาสะกิดอ่ะ
ขอโทษนะครับผมขอเวลาสักสามสิบนาทีได้ไหม เขาชอบทำอย่างนี้ เขาชอบทำอย่างนี้
น่ารักเนอะ
สุภาพอ่ะนะ
โอ้สุภาพมากเขาละสามสิบนาที
สามสิบนาทีเองเหรอครึ่งชั่วโมง
ขอโทษนะครับพอจะมีเวลาว่างผมสักครึ่งชั่วโมงไหมครับ
รู้เคล็ดลับครอบครัวนั้นแล้วครอบครัวนี้อ่ะ
เออพี่กัปตันอ่ะ
วันนี้ก็มีแบบมองตากันก็อืมดูจะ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 แบบไม่
ไม่พูด
ไม่กระตกกระตาก
ไม่ไม่พูดไม่พูดดูเปิดประตูไปลูกหลับโอ้
อ๋อ
เปิดประตูทีอ้าวเมียหลับด้วยโอ้
สบายเลย ก็ต้องไปปลุกก็ต้องไปปลุกสิ
มันปลุกไม่ได้เขาเป็นคนหลับลึกมากไม่แล้วเขาหลับลึกครับ
เขาหลับไปแล้ว
อ้าว
เอ๊ะเป็นคนหลับหลับลึกจริงๆเขย่าแบบเอ๊ะ
เขย่าก็ไม่ตื่น
เอ๊ะ เอ๊ะเขย่าจริงๆไม่ตื่น
โอ้โหถ้าเป็น
บอกเขาเหนื่อยเขาเหนื่อยเขาเลี้ยงลูกเขาเหนื่อย
ไม่หรอกเพราะว่าที่เราถามเนื่องจากว่าหลายๆคนน่ะอยากอยากจะลุ้นให้ทั้งพี่กัปตันแล้วก็พี่หนูเล็กมีคนที่สอง
มีคนที่สองกันทั้งนักคู่
อืม
พี่ตันพี่ตันอยากมีหรือเปล่า
เลย
จริงๆก็อยากนะครับอยากให้ลูกมีพี่น้องอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่เหงาหรอกอืมผมว่าดีเดี๋ยวสัก
เออ ครับ
จริง
พักเดี๋ยวก็มีครับก็เป็นกำลังใจให้เชียร์ให้กันแล้วกันทราบมาว่าหนูเล็กชอบทำกับข้าว
ค่ะ
โดยเฉพาะทำกับข้าวให้
ให้ลูก
ให้ลูกอ่าวันนี้เรามีตัวช่วยมอบให้นะครับนี่เอาไปเลยครับกระทะ
ต้องทำเองค่ะต้องทำเอง
Korea King รุ่น Diamond X Series นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดลื่นกว่าเดิมหรูหรากว่าเดิมทันสมัยทนทานด้วยนวัตกรรมที่ใช้ชื่อว่า
อืม
Green Shield Technology นะครับมามอบให้น้องหนูเล็กเลยเอาฝากไปใช้ทำอาหารให้ลูก
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
เย้
สวยมาก
โอ้โหวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หนูเล็กมากๆเลยนะคะที่มาสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็ทำให้เราได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของพี่กัปตันค่ะ
เย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
้พี่หนูเล็กค่ะมาอีกนะคะ
ขอบคุณมากครับ
กิจกรรมของกัปตันเนี่ยเยอะมาก
ใช่
ครับ
นะทำทุกอย่างรวมไปถึงการดูแลร่วมดูแลลูกดูแล
ใช่
มันเอาเวลาที่ไหนดูแลตัวเองวะ
โหต้องบอกบอกพี่โน่ว่าเมื่อคือเมื่อก่อนเนี่ยผมแทบจะไม่ค่อยดูแลตัวเองพี่โน่แล้วก็พอวันหนึ่งเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนวัยเราเริ่มเริ่มสี่สิบเป็นต้นไปเนี่ยครับมันจะเริ่มเห็นเห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายของใบหน้าของสุขภาพข้างในอะไรต่างๆชัดเจนแล้วยิ่งช่วงเนี้ยผมอ่ะต้องกำกับละคร
อืม
คือเจ็ดวันเนี่ยผมออกกองถ่ายเนี่ยสามวันประชุมหนึ่งวันดู location หนึ่งวันแล้วที่สำคัญเรื่องนี้ผมออกต่างจังหวัดตลอดแล้วออกแดดออกอะไรเงี้ยตลอดครับ จนวันหนึ่งเราทำงานได้สักพักหนึ่งอ่ะแล้วแล้วกลับมาบ้านอ่ะจนเอกทักอ่ะว่าแบบพี่ทัน พี่ทันต้องดูแลตัวเองบ้างนะเพราะตอนนี้คือพี่ทันรู้สึกแบบคือหน้าพี่มัน
ไม่ได้แล้วนะหน้าไม่ได้แล้วนะ
มันทั้งโดนแดดทั้งกล้านทั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่อย่าลืมว่าพี่ยังต้องเป็นนักแสดงอยู่นะ
อือฮึ
พี่ยังเล่นละครอยู่นะไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไปมุ่งเป็นผู้กำกับอย่างเดียวแล้วพี่ไม่ดูแลตัวเองเราถึงเริ่มแบบกลับมาส่องกระจกอะครับ
อืม
ว่าแบบเฮ้ยเราสภาพเราแย่ขนาดนั้นเลยตอนนั้นเนี่ยรู้สึกเลยว่าหนึ่งหนึ่งมันเหมือนแบบผิวมันหมองหมองคล้ำลงเพราะมันโดนแดดโดนอะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ใต้ตาอะไรเงี้ยมันก็เริ่มหมองคล้ำ
อ่
อืม
มันก็ริ้วรอยมันก็เริ่มชัดเพราะว่าหน้าเราแห้งหน้าเรา
า
อืม
แห้งแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้บำรุงเลย
หน้าแห้งปั๊บไอ้พวกนี้ตามมาสิ
ใช่
ริ้วรอยต่างๆที่มันขึ้นตามร่องแก้มตามขอบตาใต้ตาหน้าผากอะไรเงี้ยแล้วพวกนี้เวลามันชัดขึ้นมากๆมันทำให้เราดูแก่อันดับแรกก็เลยว่าเริ่มลองไปค้นครีมของ
อ่าอ่า นี่
แน่นอนโต๊ะเครื่องแป้ง
ภรรยา
ภรรยาก่อนมี
ภรรยาเป็นจุดเริ่มต้น
ถูกต้อง
แน่ๆอ่า
โต๊ะเครื่องแป้งภรรยามีอะไรบ้างลองมาลองแต่เราก็ยังรู้สึกว่ามันยังมันยังไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยถูกเรามันมัน
ตอบโจทย์ อืม
อืมจริง
ยังไม่ตอบโจทย์เราแล้วก็ก็มีมีมีคนก็แนะนำครีมให้เยอะ
อ๋อ
เราก็ยังไม่ได้เปิดใจอ่ะเราเราเราก็ยังไม่ได้ลองที่จะหยิบใช้มันเพราะว่าผมก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันต้องหาสิ่งที่มันเหมาะกับเราจริงเพราะหนึ่งผมเป็นคนแพ้ง่ายมาก
เอาแล้ว
แพ้ง่ายมากครับ
เรื่องใหญ่เลยคนแพ้ง่ายเนี่ยหาครีมลำบากหาหาของบำรุงลำบาก
เห็นหน้าแบบนี้คือแพ้ง่ายมากนะครับ ใช่
เอาแล้วทำยังไงทำไมที่จะ
ครับ
สี่สิบกว่าได้ขนาด
เป็นพระเอกได้เลยอ่ะเออถูก
อ่า
นี้
ป่ะ
ก็ก็เหมือนกับผมว่ามันมันคงเป็นเป็นจังหวะด้วยที่วันหนึ่งมีน้องที่รู้จักกันเนี่ย
อือหือ
ส่งครีมมาให้ลองใช้
อืม
อ่า
นั่นก็คือ
นั่นก็คือ Promise ครับ
นี่อยู่นี่แล้วค่ะ
อืม ใช่ต้องบอกว่าคืออันเนี้ยมีน้องที่รู้จักส่งมานะครับแล้ววันหนึ่งเหมือนแบบเราลองเปิดใจดูว่า
อือหือ
Promise เนี่ยคืออะไร
ทำไมพี่ถึงเปิดใจเพราะว่าเชื่อว่าก็มีน้องหลายๆคน
ก็แสดงว่าเพื่อนคนนั้นต้องต้องเห็นผลเหมือนกันหน้าตาเขาต้องดีเหมือนกัน
ที่ส่งให้พี่อ่ะ
อันดับแรกนะครับคือผมลองอ่านฉลากข้างกล่องก่อนแล้วก็ไปเจอตรงนี้นะครับอันนี้สำคัญมากเพราะว่าเขาบอกว่าหนึ่งคือไม่มีพาราเบน
อ่ะ โอ้ยดี
อ๋
นะครับแล้วก็ไม่มี
มาก
อ
โลหะหนักแล้วก็ไม่มีสารเคมีอันนี้สำคัญมากสำหรับคนแพ้ง่ายอย่าง
อืม อืม
คือเป็นสารสกัดธรรมชาติหมด
ผม
อือหือ
หมดครับพี่โน่แล้วพอเราลองเปิดใจเนี่ยปุ๊บก็เปิดกล่อง
อือ
มา
อ่าเปิดกล่องปุ๊บมา
หือ
เจอขวดโอ้โหขวดสวยจ้ะ
ก็มา เปิดฝานี่ลองดูนี่ครับเนื้อครีมจะเป็นแบบนี้นะครับสีขาวนะครับใช้ง่ายแล้วที่สำคัญนะครับพอทาเข้าไปแล้วเนี่ย
หรูหรา
ความเข้มข้นสูงมาก
เนี่ย
เออ
แต่ไม่เหนอะ
ไม่เหนอะครับ
พี่กัปตันแล้วเป็นยังไงหลังใช้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ครั้งแรกที่ใช้นุ้ยรู้สึกเลยว่าพอทาไปเนี่ยผิวมันนุ่มมัน
อืม
อ่า
ชุ่มชื้นขึ้น
อื
นะครับ
อืม
อันนี้สำคัญ
แล้วพอแล้วพอใช้ไปได้สักพักเนี่ยนะครับพอหมดเป็นหนึ่งกระปุกสองกระปุกสามกระปุกเนี่ยมันเห็นความแตกต่างเลยว่าริ้วรอยที่เราเคยมีเนี่ยที่ผมพูดไปตอนแรกนะ
ใช่
อ่า
ครับริ้วรอยที่หน้าผาก
หน้าผาก
ใต้ตาร่องแก้มตีนกาต่างๆมันแลดูจางลง
ตีนกา โอ้นี่ไงชัดเจน
ใช่
โอ้ย
มาก
จางลงนะครับ
เท่านี้ก็
แล้วผิวที่แห้งล่ะ
ผิวที่แห้งก็ดีขึ้นปกติตื่นมาตอนเช้าเนี่ยทุกเช้าบางทีส่องส่องกระจกเนี่ยหน้ามันจะแห้งๆตามร่องแก้มตามหน้าผากใช่ครับ
อ่า ถูกต้องถ้าคนแพ้
เหมือนผิวแข็งแรงขึ้นเลยพี่
ภรรยาทักก่อนเลยครับเขาก็บอกหน้าหน้าพี่ตันเนี่ยดีดีขึ้น
ดีขึ้นโอ
แล้วก็ดูแบบดูมันมันมีเหมือนมันมีน้ำมีนวลขึ้นนะครับแล้วก็ผมเนี่ยบอกได้เลยว่าจริงๆเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ยากพอสมควร
้
อืม
นะครับแต่ว่าอันนี้คือบอกเลยว่าเราทำงานตรงนี้มา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย ถ้าไม่ดีจริงไม่อยากแนะนำนะครับแต่อันเนี้ย
โอ้โห
อยากอยากจะบอกต่อจริงๆว่าสำหรับผมว่าคนที่มีปัญหาอะไรต่างๆหรือว่าคนที่วัย สี่สิบ เป็นต้นไปเนี่ยมีปัญหาไม่ต่างกันนะครับก็อยากจะให้เปิดใจลองใช้ Promise ดูแล้วก็คุณจะรู้ถึงความแตกต่างแล้วก็สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นโทรมาตอนนี้เลยนะครับที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
นะครับ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะครับหรือ ไลน์ at promise นะครับห้าสิบ สายแรกเท่านั้นนะครับคุณจะได้เลยทันทีนะครับซื้อหนึ่งกระปุกนะครับจะได้ครีม Promise กระปุกใหญ่อีกหนึ่งกระปุกนะครับพร้อมด้วยนี่นะครับโฟมล้างหน้านะครับอีกหนึ่งหลอดแล้วก็ครีมกันแดด
ครีมกันแดดอีกหนึ่งหลอด
อีกหนึ่งหลอดนะครับ ทั้งหมดนี้สี่ชิ้นนะครับปกติเนี่ยจะราคา แปดพันห้าร้อย บาทแต่โทรมาตอนนี้นะครับจะเหลือเพียง สองพันเก้าร้อย บาทโทรมาตอนนี้เลยนะครับที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะครับหรือ แอดไลน์ Promise นะครับห้าสิบสายแรกเท่านั้นนะครับตอนนี้ซื้อหนึ่งกระปุกนะครับแถมอีกหนึ่งกระปุกนะครับพร้อมด้วยโฟมล้างหน้าแล้วก็ครีมกันแดดทั้งหมดเนี่ยนะสี่ชิ้นนะครับปกติเนี่ยจะราคา แปดพันห้าร้อย บาทแต่เราจะขายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
ฉะนั้น
สี่ชิ้น สองพันเก้าร้อยบาท
เฮ้ยพี่ไม่น่าเชื่อเพราะอะไรรู้ไหมเรื่องของเรื่องคือหนึ่งกระปุกแถมหนึ่งกระปุกในขนาดที่เท่ากัน
คุ้มมากๆนะครับ
อ่า
แล้วยังแถมโฟมล้างหน้าอีกหนึ่ง
หนึ่ง
แล้วที่ชอบก็คือแถมครีมกันแดดอีก
เห็นไหนคุย
ใช่
หนึ่ง
สรรพคุณหน่อยซิครีมกันแดดดียังไง
ต้องบอกว่าครีมกันแดดของ Promise เนี่ยมันจะค่อยๆซึมเข้าไปแล้วหน้าจะไม่ขาววอก
ใช้ได้กับทุกสีผิว
ใช่
คือพี่กัปตันอ่ะผิวสองสีอย่างนี้ใช่ไหมก็คือยังไม่ลอยไม่วอกไงเพราะฉะนั้นใช้ได้
อืม เราต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าผมใช้อยู่คนเดียวนะ
ไม่ใช่ผู้ชายใช้อย่างเดียว
ใช่ คนที่ผมรู้จักเนี่ยก็คือคุณซินดี้ศิริญญานะครับ
โอ้โห
อ๋อ
คือคือคือ
ซินดี้ปิ๊งมากเลยนะ
ใช่ซินดี้เนี่ยผมเคยทำงานกับเขาเมื่อเป็นสิบปีที่แล้วแล้วนะครับแล้วตอนนี้ไปเจอเขาทีเขามีลูกสองคนโตแล้วแต่ซินดี้ยังสวยเหมือนเดิม
อือฮึ อือ
อ้าว
หน้า
หือ
ขอโปรอีกทีดีกว่าย้ำ
เหมือนเดิมไม่เปลี่ยน นะครับ โทรมาตอนนี้นะครับที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับหรือว่า ไลน์ at promise นะครับห้าสิบสายแรกนะครับซื้อครีมหนึ่งกระปุกนะครับแถมฟรีครีมอีกหนึ่งกระปุกพร้อมด้วยโฟมล้างหน้าแล้วก็ครีมกันแดดทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับจากราคาปกติ แปดพันห้าร้อย บาทจะเหลือเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดครับ
โอ้โห ถูกมากเลยนี่เป็นการยืนยันจากคุณกัปตันนะครับ
และต้องขอขอบคุณนะคะบ้านภูริปุรีคอร์ดยาร์ดพัฒนาการด้วยนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ที่ MY CHannelofficial ค่ะ
และสำหรับสัปดาห์นี้เราต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกับเราได้ใหม่อาทิตย์หน้านะครับวันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กับรายการซอกแซกยกบ้านวันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไม่เคยเห็นพี่นัทไปออกรายการไหนครอบครัวใหญ่ขนาดนี้เลย
ยินดีมากๆค่ะ
เขาฟ้าโปรดเนี่ยนะเคยทำให้หมามีเนี่ยร้องไห้มาแล้วหลายครั้ง
เขาต้องการความรักจากเราแต่เราต่างหากที่เรียกร้องจากเขาเราอะคิดว่าเด็กไม่รู้เรื่องไง
อ๋อที่เป็นแบบ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพูดอย่าพูด
อืม